ชื่อนายวิศวะสวนกูลครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับ แล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ทีมด้วยครับ สมัยก่อนก็เป็นคนชอบเล่นฟุตบอลนะครับ แต่พอนานๆเข้าก็เริ่มจากผลักดันแบบเด็กๆขึ้นมาได้เล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยครับ เล่นบอลแบบเตะเองไม่ค่อยไหวแล้วครับ ก็เลยแบบอยากหันมาสนับสนุนเด็ก อยากเป็นโค้ชให้ น้องๆหรือแบบเยาวชนหรือแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ แบบเพราะจะอยากผลักดันคนอื่นได้เล่นกีฬาจริงจังอะครับ อยากทำทีมของตัวเองแบบว่าขึ้นมาไทยลีกขึ้นมาลีกอาชีพครับ มูรินโญ่ครับ ถ้าเป็นในประเทศไทยก็ผมชอบโปลิศเทโรครับ ถ้าเป็นต่างประเทศผมชอบเชลซีครับ อยากมาหาความรู้อยากมาฝึก อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ ไม่เคยคุมทีมไหนครับ เคยได้เป็นผู้ช่วยยูลีก ETU สอบุญวิริศครับ U17 อยากพาทีมเลื่อนชั้นครับ แล้วก็อยากให้น้องๆได้แบบมีอาชีพฟุตบอลเป็นของตัวเอง อยากให้ชาวปทุมธานีครับ แล้วก็เพื่อนๆสหายของผมมาติดตามทีมน้องใหม่ครับ PTS แล้วก็เลื่อนชั้น แล้วก็เชียร์ไปด้วยกันครับ